โอเคครับ วันนี้ผมจะมา สอนทำ Killua นะครับ เป็นตัวอัปเดตใหม่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเป็น stand ก่อนนะครับ แบบไม่มี stand นะครับ แล้วให้เรามาทางชายหาดนะครับ นี่นะครับ ก็จะมี Killua อยู่นะครับ ให้เราเข้าไปคุย แล้วก็ตอบ yes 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 นะครับ แล้วก็จะได้ quest ประมาณ นี้นะครับ อันแรกให้เราปักธนูนะครับ 7 อัน เลยนี้ก็ทำ damage อันนี้ก็แดนะครับ อันนี้ก็รับ damage อันนี้ก็เป็น skill ตัว H ตอนเราเลือดน้อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ เดี๋ยวผมสอนทำทีละอย่างเลยนะครับ ภารกิจที่ให้ใช้ธนูเราก็สามารถไปซื้อที่ร้านนี้ได้นะครับ ถ้าเรารีบ หรือว่าจะเก็บตามกล่องหรือว่าอุกกาบาตนะครับ ต่อไปเป็นภารกิจทำ damage ก็ให้เราตีพวก dummy พวกนี้ก็ได้นะครับ ต่อไป dash นะครับ ให้เรากดตัว C นะครับ dash dash อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ จนครบนะครับ ต่อไปเป็นภารกิจรับ damage ให้เรามาตรง dummy ตัวนี้ครับ ให้มันตีเรา แบบนี้ครับ ต่อไปเป็นภารกิจที่ต้องทำให้เลือดน้อยนะครับ นี่ครับป่านี้ ให้เรากดตัว H นะครับ โอเคนะครับ ก็ ภารกิจต่อไปให้เรากดตัว V นะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็จะเป็นการเคาน์เตอร์นะครับ แบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับ จนครบนะครับ เดี๋ยวพอผมทำเสร็จเราก็จะอัดอีกทีนึงครับ โอเคนะครับ พอเราทำ quest เสร็จแล้วเราก็จะได้โยโย่มาแล้วครับ เดี๋ยวผมขอเก็บ stand กันนะ เป็น stand เลยก่อน โอเคนะครับ ก็สามารถกดใช้ได้เลย
てめえがムカつく。
แค่นี้ครับ เราก็เป็น Killua แล้ว โอเคนะครับ คลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ